สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford ออโตแกลเลอรี่ นะครับวันนี้ผมมีกระบะ Ranger นะครับเป็นรุ่น XL Plus Sport นะครับตัวนี้จะเป็นแคปยกสูงราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาขายนะครับ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทรุ่นนี้จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเกียร์ธรรมดา หก สปีดแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะครับรุ่นนี้นะครับมีสี่สีให้เลือกจะมีสีดำสีขาวสีแดงและสีบรอนซ์เงินนะครับสี่สีนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างต้องบอกก่อนนะครับคันนี้รถคันนี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับก็คือน้องออฟนะครับจังหวัดอุดรนะครับลูกค้าโทรมาจองออนไลน์นะครับให้ผมแต่งรถให้ด้วยนะครับคันนี้ก็กระจังหน้าเป็นแบบทรงแรปเตอร์นะครับก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ยกชิ้นนะครับแล้วก็ตัว เอฟ โอ อาร์ ดี คันนี้ทำเป็นสีดำตัดขอบสีแดงแล้วก็ใส่ไฟแบบเต็มช่องนะครับอ่าตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี ก็ทำสีได้นะครับกันชนหน้าคันนี้นะครับเลือกใช้เป็นกันชนหน้าเหล็ก Hamer นะครับเขาจะมีไฟเลี้ยวอันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับที่มากับชุดหน้า Hamer นะครับแล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับนี่ห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับตัวนี้เป็น Hamer แท้นะครับใช้งานได้จริงๆนะครับเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยถัดมาที่ไฟหน้านะครับคันนี้ไฟหน้าโคมเดิมนะครับอัปเกรดใหม่แบบมัดแต้งนี่โคมไฟหน้าเดิมอัปเกรดนะครับก็จะมีคีบไฟเลี้ยวเป็น daylight แบบนี้ครับสามคีบแล้วก็เป็นเส้นไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับเป็นเม็ดไข่ปลานะตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบเม็ดไข่ปลานะครับถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็น daylight นะครับแล้วก็อัปเกรดลูกแก้วใหม่นะครับปกติจะเป็นโคมธรรมดาไม่มีลูกแก้วนะครับอันนี้อัปเกรดเป็นลูกแก้วแล้วก็ด้านในหลอดไฟหรี่เป็นสีน้ำเงินตัวหลอดไฟด้านในนะครับมีให้เลือกหลายสีนะครับสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวเลือกได้นะครับแล้วก็วงแหวนตัวนี้รอบนอกนะครับเราอัปเกรดเป็นแบบเหลี่ยมวงแหวนก็มีเหลี่ยมลูกค้าเลือกได้เช่นกันนะครับถัดมาที่ด้านบนครับสกู๊ปที่เลือกใช้ก็เป็นสกู๊ปทรงแรดนะครับนี่เป็นสีดำดำเงาตัวรถนะครับตัดดำด้านแล้วก็ตัวโลโก้แรดนะครับเป็นสีแดงอ่าประมาณนี้ฝากระโปรงอ่าตัวสกู๊ปก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับนี่เต็มร่องฝากระโปรงพอดีนะครับแล้วก็ด้านข้างมีการเก็บแนวซิลิโคนนะครับอย่างดีแล้วก็เพิ่มคำว่า Ranger สีแดงนะครับคันนี้หลักๆก็เป็นดำตัดแดงนะครับไฟหน้าก็มีตัวครอบตัวนี้ด้วยนะฮะครอบไฟหน้าถัดมาที่ตัวซุ้มล้อคันนี้เลือกซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อหกนิ้วมีหมุดนะครับตัวนี้ก็เป็นหมุดหลอกตัวหมุดก็เจาะที่ตัวซุ้มล้ออย่างเดียวนะไม่ได้เจาะแก้มนะครับไม่ได้เจาะตัวถังนะตัวนี้เป็นแค่ชุดครอบเข้าไปเฉยๆนะครับถัดมาที่ล้อแม็กนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกลายเป็นเลนโซ่นะครับเลนโซ่แม็กนะครับเป็นสีดำขอบเงินนะครับเลนโซ่แม็กตัวนี้นะครับมีดำล้วนแล้วก็ดำขอบเงินนะครับมีให้เลือกสองสีนะครับตัวนี้เป็นแม็กแท้ของเลนโซ่นะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับรัดด้วยยาง Monster เอ ที สอง นะครับขนาดยางที่สองหกห้า เจ็ดสิบขอบสิบหกเป็นไซส์ยางมาตรฐานนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยาง เอ ที วิ่งดีทั้งทางเรียบแล้วก็ลูกรังด้วยได้ดอกยางออฟโรดแบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้านะครับคันนี้ใส่กันชนหน้าเหล็กนะครับด้านหน้าจะมีน้ำหนัก ก็ทำให้หน้าต่ำลงนะครับอันนี้ผมจัดทรงด้านหน้าใหม่คือรองก้อนที่ตัวโช้คหน้านะครับหนึ่งนิ้วนะรองก้อนเหล็กที่หัวโช้คหนึ่งนิ้วนะครับก็ทำให้ทรงหน้ารถเนี่ยกับท้ายใกล้เคียงกันนะครับ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับตัว โลโก้แก้มของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวแบบนี้มาด้วยนะครับ เป็นไฟเลี้ยวมุมอับแล้วก็จะบอกขนาดเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร หก สปีดก็คือเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ก็ ปรับไฟฟ้านะตัวกระจกตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะตัวนี้เราสามารถพับมือได้นะครับเวลาเก็บพับมือนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านบนหลังคาราวหลังคาที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำด้านราวหลังคามีให้เลือกสองสีมีดำด้านแล้วก็บรอนซ์เงินนะครับลูกค้าเลือกได้ สติกเกอร์ด้านข้างก็ลูกค้าเลือกลายได้นะครับอันนี้น้องออฟเลือกลายมาเองนะครับนี่ ลายที่ลูกค้าชอบนะครับก็คือจะเป็นลายหัวกะโหลกนะครับแล้วก็เป็นลูกศรนะครับแล้วก็ลายโคนสารนะครับผสมกัน ข้างล่างนะครับบันไดตัวนี้ ตัวบันไดคันนี้อัปเกรดใหม่นะครับเปลี่ยนของเดิมออกแล้วก็ใส่ตัว Hamer นะครับ นี่คันนี้ก็หลักๆก็จะเป็นชุด Hamer ทั้งคันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ roll bar Hamer เช่นกันนะครับ นี่ roll bar Hamer แท้นะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับตัวนี้เป็นไฟเบรก นี่ รุ่น XL Plus Sport ไม่มีไฟเบรกที่หัวเก๋งนะครับคันนี้ใช้ roll bar ที่มีไฟเบรกแทนนะครับ กันชนท้ายเช่นกันนะครับ กันชนท้ายของ Hamer ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นแขนโอบนะครับนี่ เป็นแขนโอบนะครับเราไม่ค่อยเห็นนะตัว Hamer ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี หูลากสีแดงแล้วก็ตัวลากเรือแบบนี้นะครับ ตีแบรนด์ Hamer แท้แน่นอนครับ แล้วก็ไฟท้ายคันนี้เป็นไฟท้ายแต่งแบบ โคมดำนี่ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับอยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นโคมดำนะครับแล้วก็ด้านท้ายมีเสริมสติกเกอร์ลายเหยียบโคลน นี่ลายล้อเหยียบโคลนนะครับแล้วก็จะมีตัวเบ้ากันรอยพร้อมปลายดาบแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับอัปเกรดเพิ่มเติมก็คือเครื่องเล่นด้านในนะครับหน้าจอเดิมแปดนิ้วอัปเกรดนะครับอัปเกรดกล้องถอยหลังแบบฝังโลโก้นี่ตัวนี้ ตัวนี้หน้าจอเดิมอัปเกรดเป็นกล้องหลังฝังโลโก้นะครับกล้องหลังฝังโลโก้จะเป็นพวก Wildtrak นะอันนี้เราใช้เหมือนตัว Wildtrak นะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีตัว liner นะครับตีแบรนด์ฟอร์ดนะครับมีหูผูกสัมภาระเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมด้วยแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดปทุมนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแนวแต่งภายนอกนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่า Hamer ทั้งคันนะครับ นี่เดี๋ยวดูทรงด้านข้าง ตัวนี้ล้อมีออฟนะ มันก็เลยจะปิ้นๆออกมานิดนึงนะครับพอดีซุ้มนะครับล้อไม่หุบนะครับ อ่าด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีตัว snorkel นี่ snorkel นะครับ แล้วก็ย้ายไฟเลี้ยวนะครับ ของเดิมมาติดที่ตัว snorkel ได้ snorkel ตัวนี้ดูดจริงนะครับ เดินเข้าท่อกรองของจริงนะครับ อันนี้ใช้งานได้จริง ๆ ด้วย แล้วก็ภายในคันนี้อัปเกรดใหม่ครับ เบาะเดิม เบาะเดิมเป็นเบาะผ้า อันนี้อัปเกรดเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นดำด้ายแดงเดินแถบกลางนะครับนี่ อันนี้อัปเกรดใหม่นะครับ นี่อัปเกรดใหม่นะครับ เบาะหนังสวยๆเลย เบาะหนังก็เลือกลายได้ครับดำด้ายแดงด้ายน้ำเงิน แถบแดงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เลือกได้ อันนี้ก็คือหน้าจอเดิมนะ เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะครับ มาจากโรงงานเลย แล้วก็พวงมาลัยรถยนต์ฟอร์ดเป็นไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ ก็คือมันจะเบาเบา power เยอะนะครับ การใช้งานจะต่างกันนะครับ เวลาวิ่งด้วยความเร็วพวงมาลัยจะหนัก เวลา วิ่งด้วยความเร็วต่ำพวงมาลัยมันจะเบานะครับ แล้วก็กุญแจรุ่น XL Plus Sport จะเป็นรีโมทหนึ่งดอกธรรมดาหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลแอร์นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวรุ่น XL Plus Sport นะครับ แล้วก็หัวเกียร์บอกตำแหน่งชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอก นี่เราอัปเกรดไฟปุ่มไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านนี้นะครับ อ่า คันนี้เป็นระบบไฟฟ้ามาแล้วนะครับ กระจกข้างก็เป็นไฟฟ้าแล้ว หากลูกค้าท่านไหนสนใจแนวแต่งแบบนี้ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีบริการ ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ เพียงลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ที่โชว์รูม ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ทุกอย่างผมจัดการให้หมดเลย ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ เซลล์นะครับผมฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว แล้วก็ผู้ติดตามฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ หากลูกค้าท่านไหนสนใจแนวแต่งทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ หรืออยากดูคลิปเพิ่มเติม search YouTube ปอนฟอร์ดปทุมเป็นภาษาไทยนะครับ ในนั้นมีคลิปเยอะ ชอบคลิปไหนเอาคลิปนั้นมาคุยแคมเปญกับผมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ